BOTUN BUNTO ผจญภัย
อย่าตกอีกนะไฟ
มาเร็วบ้าวันอยู่นี่มาเร็วมาเร็วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อย่า
ไฟตกไปสองรอบเมื่อกี้ทุกคนอย่างเซ็ง
ใช่เซ็งมา
ชื่ออยู่ไหนชื่ออยู่ไหน
ก ชื่ออยู่ ลิงก์หน้าโปรไฟล์อยู่ตรงหน้าจอนะคะ ซ้ายมือหรือว่าขวามือซ้ายขวาซ้ายเฮ้ยอยู่นี่ฟอ ซ้ายขวาซ้าย
นี่แหละเรา100 วันให้ได้
ฝากกดใจให้น้องหน่อยน่ารักมากโอ้ขอบคุณค่ะ ไฟฉาย เนี่ยจะพิษ
ไปฉายย่อส่วน
อาจจะพิษ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะน้องธรรมรัศมีทวีล่า
<laughs>
ชื่อนายโคตรเท่
แต่มาสมีวาลาล่า
ตาลาโลแต่ตาลาล่า
ตาลาเล่หรือตาลาล่ากินมาม่าอยู่หน้าเซเว่น
เฮ้ย มาอะไรอ่ะ
มาม่าต้มยำกุ้งไง
ชาบิวสวัสดีค่ะชาบิว
ชาบิว
คล้ายๆชานมมั้งป่ะ
น่านาเซคล้ายๆเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยสือยัยยัยยะเฮ้ยสือยัยยัยโอ้
จืดใหญ่ใหญ่ใหญ่ <laughs> นะ
รับแอดหน่อยต้องอันนี้หน่อยนะคะ
ตัวนี้
donate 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 โอ้ยมาป่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ คอยสแปงลานเป็นมาป้าเดี๋ยวได้ สิเปิดงานเป็นมาป้าเดี๋ยวได้
มันตกอีกแล้ว
เดี๋ยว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 โอ้ยมาป่ากระโดดได้ว่ะ
สวัสดี ทุกคนนะจ๊ะ นี่ เออนี่มา
มาเลย มาเร็วมาเร็ว มาเร็วตามเรามา ตามเรามาตามเรามาเลย มาตรงนี้ เฮ้ยมันกระโดดแบบดิจิตอล
ของป้าพังแล้วไงเนี่ย
นี่อยู่ที่คอแล้วโอ้หวดหมาป่าสำเร็จแล้ว ขอให้ได้ขวัญแดง
ใช้หอกตีกระต่ายได้เอาเหรอ
ใช่
อ้าวป้าใช้ขวานอยู่นี่หว่า
เฮ้ยได้ชุดเพชรเอ้าทำไมมันไม่ได้โอ้เดาเดาเดา
เติมไฟกันหน่อยจ้า
เติมไฟกันหน่อยจ้าเติม ไม่เห็นจะมีปลาให้เราเลยสักตัว
ชึบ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 
โอ๊ยไม่ได้อะไรแล้ว
ป้ายังไม่ได้ขวานเลยสักอันเนี่ย
โอเค
เฮ้ยไม่ต้องว่ะ
โอ้ยมาปลา
ไฟจะหมดเหรอไฟจะหมดใช่ อันอะไรที่ลูกได้มา
อุ้ยป้าเจอหมี อุ้ยเจอไมโครเวฟเฮ้ยชื่อโอ้ย จะเอาทิ้งทำไมวะ เฮ้ยชื่อโอ้ยทิ้งอยู่แหละโอ้ยทิ้ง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 สาหู
เฮ้ยจะตีมันทำไมหมี เดี๋ยวแตกนะเดี๋ยวแตก
เฮ้ยชื่อโอ้ยหมีโอ้ยมัวแต่
เดี๋ยวแตกนะลูกเลือดจะหมดแล้วนะ
กลับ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 
จู้อ่ะเรา
ใกล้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 โอ้โอ้ โอ้ยเจอชุดเพชรแล้วชุดเพชรชุดเพชร
ได้แล้วลูกมาอัปเดตด้วยนะป้าเขียนหัตถกรรม
โอเคอัปเดตเลยโอ้ยจบมาแล้วแค่นี้
เนี่ยมั้ง
อะไรมีไรอยู่ดูรามีไรดูเอ ไรเนี่ย โอเคมาลุ้นเอ้ย
ข้าวป้า
มันจะขึ้นมาข้างบนทำไม
กล่องข้าวต้องวางนี้ใช่ไหมทุกคน
เปลวปืนไรเปลวอาปืนลาเปล่า
มา อันนี้คือทางเข้านะลูก
อู้บ้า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 ไฟฉาย
อันนี้คือทางเข้าเรานะ
เอ๊ะ อาบ้าช่วยด้วย
เรือก็จะหมดแล้วนะ
โอ้ยจับมันเดินมันชื่อมันเหี้ยนะ นกฮูก
ร้องเหมือนลิงเลยนะกูเลย พี่โบตะมีแม่ไหมมีสิไม่มีจะเกิดมาไงวะ
มีค่ะ นั่นน่ะสิ
พ่อเล่นได้กี่วันครับ
แต่ป้าเริ่มเดือดแล้ว
3ยังไงเราขยายโซนก่อนสักเล็กน้อย
ชาชิงชาชิงชา
ยังดี ไอคนมีขวานดีของคนดีไม่มาตัดวะ
อ้าวพูดแบบนี้ จะ เดี๋ยวตัดเองจะ
หวดหมาหวดหมา หวดหมา
หวดม้าหรือว่าหวดหมี จะ
ไปออกสำรวจได้ไปกันต่อลูกดูเชื้อเพลิงเลยนะ
เจ้าพุง
เชื้อเพลิง
หรอ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวบ้า
<laughs> เฮ้ยเจอกวางขาว
กลางฝ่าโอ้ยเฮ้ยเลิกกวางไปตรงนั้นได้ไง
ลากไปตรงกับดักที่ลูก
โอเค เดี๋ยวเฮ้ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ยไอ้พวกยิงโป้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 งโปลิน
ลากลากลากเอา
เฮ้ย ลากแล้วเดินไม่ได้
โอ้โห ใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ตุยเลยอ่ะ
อุ้ยเลยอ่ะ
โดนกวางอ่ะได้ว่ะ
โดนกวางเขาอ่ะ
เฮ้ย
วันไหนป้าก็โดนกวาง
ลูกก็โดนกวางเหมือนกัน
แต่ป้าโดนกวางเยอะกว่าแต่แล้ว
ลูกก็โดน
แต่ป้าโดน
ลูกก็โดน
แต่ป้าโดนเยอะกว่าอีกป้าแหละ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 
ลูกอะไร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  เดี๋ยวฮักแดง300 วันเหรอเอาไม่30 วัน
โอ้300 วัน
โอ้นี่ก็ 36 วันว่ะ
36เหมือนกันเลย
ผมรออัปเดตเที่ยงคืนมีอะไรอ่ะ
อัปเดตเที่ยงคืนจะมีภูเขาไฟ ยิงทุกคนแต่ป้าเล่นกากมากเลย
ลูกอะไรกลางมาเลย
ป้าแหละกากมากเลยป้า
ลูกแหละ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  ตีกับลูกสองคนแล้ว
ล่าสุดนะคะทุกคน ไปเจอสองพ่อลูกตีกันกลางไลฟ์นะครับ
<laughs> ตรงนี้เว้ย ลูกได้ของดีป่ะเมื่อกี้
ไม่ได้ค่ะได้หอก
หมวก
หอก
หอบหอบหอบ
หออกหอก
นี่ไงเจอแล้วขาก็ตาย
เท้า
นี่ไงเจอแล้วก็ตาย
ลักษณะ
สวัสดีจ้าน้องๆทั้ง60คนนะสวัสดีนะจ๊ะ ทุกคนรอคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ป้า ใช่เนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนค่ะเลยเพื่อนค่ะเลย เพื่อนจะตุยแทนเนี่ยเออเนาะ กุญแจแดง
เอ๊
เปิดประตูไปละ เอาเด็กก่อน ป้าหวานช่วยเด็กแล้วนะใส่ถุงจูด
อุ้ย ห้อง ผ้าพันแผล
โอ้เนื้อเต็มเลยอ่ะป้าเก็บเก็บเก็บ
แค่ตัวเกียง
อุ้ยป้าอาหารเต็มเลย
เฮ้ยอาหารเต็มเลยเหรอ
ใช่เต็มเลยเยอะมากโคตรเยอะเยอะแบบเยอะแบบบ้าพลัง
ปืนไรโคเฮ้ยเอาเรื่อง
มันเลยโค
ปืนไรโค
อ้าว ว้าย เอาแบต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 เออเปิดชึ่งโอเคเปิดเปิดเออเออเอาพังอีกแล้ว เครื่องประดับมาถึง แล้ววันนี้ ติวติวติวโอ้ยจะไปซิมอะไรกันดื้ออาจจะมีอะไรกี่จี ว้าวไม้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 มีอะไรเลย จูเจอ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 ว่าชี
ร้านดีก็คนดี
โป้งโป้งโป้งจุดจุดมา
อยากได้ไอ้เนี้ยกับดักอีกนะลูกโอ้โห อะไรอะไร
ว่าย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 กับแคป
ลูกมีเนื้อไหม
ฮะ นั่นน่ะปะ
เห็นแล้ว
เฮ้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  เปิดเปิดเปิดเอ้าไฟฉายพังอีกโอ้ยเนาะ
เออนี่ เดี๋ยวไปลูกค้าเหรอ เห็นเนื้อไหมลูกได้เอาเนื้อไหม
ไปใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาอีกแล้วชิวชิวชิวอุ้ยจะช่วยเลยสุดยอดกินกินกิน
โบไต่ไลช่อง <laughs> โบไต่ไลช่อง
บดตาย
BOTAI BUNTO จ้า เฮ้ยฝนตกอีกแล้ว
ติดฝนไม่ไหว ขอให้เธอหยุดตกได้โอ้ยผ่านแผลได้ไหม ถ้าเธอไม่หยุดตกฉันก็ไม่สามารถให้เข้มฉันมันอยู่ต่อไปได้นะ
ไหนล่ะ
เก็บเอ้ย จูบแบบ original จุ๊บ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 เออเก็บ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 โอ้ยจุ๊บเลยสบายกันเลย เก็บกันเลยสบายกันเลย เอซีเมลิงกิ้งกองอาสาน้องกองเก่งมาน้องมาเด้งมังมาน้องงองเงงงองเงงงองในชีวิตเธอ ใหญ่ใหญ่ยะโอ้ยชูโอ้ยชูโอ้โอ้ เออสมา เพื่อนซื้อมาแล้วเพื่อนก็วางทิ้งไว้แล้วมันก็ขโมยไปเลย เฮ้ยแล้วเด็กจะเข้าไปในนี้ทำไมดูเอา ใส่หม้อเลย เจ้า ลองมันทำปรากฏการณ์เอ้าเหล็กอะบ้าว่าแต่เหล็ก
อ้าวเฮ้ย ไม่ค้างอ่ะ เฮ้ยไม่ค้างอ่ะทุกคน
ว่าแต่โดนเตะออกแน่เลย
เฮ้ยไม่ค้างอ่ะ
โอ้ยบัวตันโดนบัวตันเด้งแน่เลย
ทำไมมันค้างอ่ะ ค้างแล้วออกไม่ได้ด้วยเอาออกได้เว้ย ออกได้เว้ย
แต่ว่าเราต้องไปเล่นแบบอื่นใช่ไหมอะ
ไม่เปิดแล้วไม่เล่นแล้ว ยุบ จบการทำงาน
เล่นเกมมันๆกว่านั้นดีกว่า
ว่าเซ็งเลยว่ะ
เซ็งจริงทุกคน หมอนยังเซ็งเลย
เล่นด้วยดิเล่นด้วยดิ
ทุกคนรู้ไหมอ่ะป้าติดเกมนี้ไปแล้วหลังจากที่กูแต่เล่นเกมเนี้ยป้าติดเกมนี้ไปแล้ว <laughs> เอ๊ะ
กดไลค์
ก็จะเป็นสลิงมาล่ะซิมาลากันตื้อ ซีมาลากาตื้อ
มา
มา โดนเต็ม
3 ทุ่มครึ่งก็ไปแล้วนะทุกคน
เออ โดนไป 150
อ้าว 5 โมงแล้วดีกว่า พรุ่งนี้เขาเล่นใหม่ครับ
เฮ้ย
อ้าวฟ
เจโซนโอ้
้าจัดการลูกตัวเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหแตกดิแตกดิ
เฮ้ยอะ
ตึงจ้า
เจ๋ง โดนไปหนึ่งหม้อ ปากแตกเออใคร โอ้แตก เออ เฮ้ย เฮ้ยโฮ เออ อะปะ
แตก
โดนเฮ้ยโคตรจะง่ายได้ เฮ้ยมันแบบดิจิตอลอ่ะ จริงเพราะเอ้ย เอ้ย
ฮ่าจะเอาฟ้าเหรอลูกได้ไปแล้ว
เออโดนหัว หัว หัว หัว
อยู่ไปก็แตกสิลูก โอ้ย
อยู่ไปก็แตกเสียป้าเอออยู่ไปทำไม
ไป 20ไปแล้วลูก
ไป เออ มีผู้หญิงกับผู้ชาย เออ จึงใหญ่ใหญ่ยะ ยุ่ยใหญ่โอ้ยไม่โดน โดน เอ้ยฟ้าปืนโคตรเท่
ปืนกล้วยแต่แย่แต่แย่แต่ล่าแบ้
เฮ้ย เฮ้ยป้าปืนหมาโคตรเท่เลยอะ เฮ้พูดหนักกระบอก
ปืนอะไรวะ
ปืนยิงไม่แรงอะดิ เอ้ย เฮ้ยปืนนี้มันเล็งไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เออ หนึ่งเมาะนี่ก็แย่อยู่อะแหละ เอ้ยได้ปืนกล้วย โอ้ย
ที่หนึ่ง
<laughs> ที่หนึ่งอีกแล้ว
หนึ่งอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เอออีกแล้วเหรอพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา
พอแล้วไปกันเถอะ ทุกคนลงไลฟ์แล้วนะเจอกันวันพรุ่งนี้
หนูจะตาย
เจอกันวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาเล่น99คืนวันนี้มันค้างอ่ะ
ใช่เลยทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย